ดราม่าที่กำลังจะเกิดระหว่างมิตรภาพของทั้ง 3 คนวันนี้เรามาทำความรู้จักกับแก๊งนี้กันหน่อยว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไง
วัน
เริ่มที่ไอหัวส้มคนนี้เขามีชื่อว่าโชเฮ ปัจจุบันอายุ 17 ปีและสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตร และอย่างที่รู้กันดีว่าไอ้นี่เป็นคนเฮฮาอยากคิดอยากพูดอะไรก็ทำเลย นั่นเลยทำให้คนในแก๊งได้มีคอนเทนต์อยู่ตลอด วงเล็บไว้นี่มันยังแอบกลัวผีอีกด้วย ต่อมาที่หนุ่มมืดมนคนนี้เขามีชื่อว่าซาคุนัสึซาวะอายุ 17 เช่นกันแต่สูงถึง 176 เซนถ้าได้ฟังเรื่องของพี่กันแล้วทุกคนจะงงว่าเขามาอยู่ที่โรงเรียนแบบนี้ได้ยังไงเพราะตัวซาคุนั้นเปรียบเสมือนมันสมองของคนในกลุ่มต่อให้ข้อสอบยากแค่ไหนเขาก็ผ่านมาได้แบบชิวๆแถมเขายังเคยสอนหนังสือให้กับวากุริและซูบารุอีกด้วย และก็วงเล็บว่าตัวเขานั้นปากไม่ตรงกับใจหรือง่ายๆก็คือซูเดเระนั่นแหละ และก็มาปิดท้ายกันที่โยริตะอายาโตะบอกเลยว่าอ่านมังงะครั้งแรกตัวละครนี้ทำผมอึ้งเพราะเขานั้นอายุแค่ 16 ปีและสูงเพียง 163 เซนตัวเขามีความใจดีเป็นมิตรและเข้ากับทุกคนง่ายใช่วะเลยภาพนี้คืออะไรอะ เฮ้ยนี่มันตัวเปิดของแก๊งเลยนี่หว่า และนอกจากนี้เราก็สามารถไปซื้อมังงะได้ที่ Book Walker แค่เป็นสมาชิกใหม่และใส่โค้ดแลบ85นะสำหรับมังงะเล่มหนึ่งราคาก็จะลดไปถึง 80%และใส่โค้ดอันนี้สำหรับเล่ม 2 ถึงเล่ม 7 ก็ลดไปอีก 30%โปรใกล้จะหมดแล้วอย่าลืมไปซื้อกันเด้อ